สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันศุกร์ที่แปดเมษายนสองพันยี่สิบสองนะครับพบกันเช้านี้ด้วยพระธรรมสองโครินธ์บทที่ ห้านะครับ สองโครินธ์บทที่ห้านะครับ ผมนำในข้อที่หกถึงสิบนะครับแบ่งปันกับทุกท่านด้วยกัน ได้มีเนื้อความนะครับในข้อที่ห้า หกถึงสิบนะครับได้กล่าวไว้นี้ เหตุฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอ รู้อยู่แล้วว่าขณะที่เราอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่า เพราะเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็น เรามีความมั่นใจและจะปรากฏจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าในอยู่ อยู่ในร่างกายนี้ เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่า จะอยู่ในกายนี้ก็ดี หรือไม่อยู่ก็ดี เราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เพราะว่า จำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัว ที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพื่อทุกคนจะได้รับ สมกับการที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้ แล้วแต่จะดีหรือชั่ว เช้านี้ผมอยากจะให้หัวข้อนะครับในการที่เราจะมีโอกาสได้คิดด้วยกันก็คือ เป้าหมายสูงสุดนะฮะในการติดตามพระเจ้า หรือเป้าหมายสูงสุดสำหรับผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง ในบทที่หกนี้นะครับเราพบว่าในตอนอ่าในบทที่ห้านะครับขออภัย เราพบบริบทว่าสิ่งที่ผู้เขียนนะครับก็คืออาจารย์เปาโลให้เราได้เห็นภาพก็คือว่า ร่างกายของเรานะครับที่เป็นเรือนดินนั้นนะครับวันหนึ่ง ก็จะต้องถูก พังทลายนะครับถึงวาระเวลาก็ต้องเสื่อมสลายไป แต่ว่าสำหรับผู้ที่เชื่อในองค์พระเจ้าแล้ว นะแม้ว่าร่างกายจะเสื่อมไปหรือว่าร่างกายเรือนดินของเราที่มีอยู่นี้นะครับวันหนึ่งจะต้องเสื่อมสลายไปแต่ว่าเขาเองนะครับหลังจาก พ้นการตายไปแล้ว เขาเองจะได้รับกายใหม่นะครับเป็นกายที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์นะครับตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แต่ว่า เป็นกายที่ ได้รับ พระเมตตาได้รับพระคุณจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับที่เราเองจะได้สวมกายใหม่นะเป็นกายที่อมตะเป็นกายที่จะได้อยู่ในแผ่นดินสวรรค์เป็นนิจนิรันดร์นะ ร่างกายดิน เป็นสิ่งที่ไม่ถาวรนะ แต่ว่าหลังจาก โลกนี้ไปแล้วนะหลังจากผ่านความตายไปแล้ว เราทั้งหลายจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่เหมือนกับในข้อที่ห้าได้บอกว่าแต่พระเจ้าทรงผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ คือพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำไว้กับเรา แน่นอนนี่คือหลัก ความเชื่อที่สำคัญนะ ที่สุดในข้อหนึ่งสำหรับผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ก็คือชีวิตหลังความตาย ที่เราเองจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับกายที่ร่างกายในเรือนดินในทุกวันนี้นะวันหนึ่งเราต้องกลับไปสู่ดิน แต่ว่ากายใหม่ที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมให้กับเรานั้น เป็นกายที่อมตะนะครับเหมือนกับพี่น้องที่บางทีเราไปร่วม ฝัง ที่สุสานใช่ไหมครับไม่ว่าไปที่ใดก็ตามในพิธีผู้ประกอบพิธีก็จะบอกว่าเราจะนำ เรือนร่างของผู้นี้ผู้นั้นนะครับที่เป็นเรือนดิน มาฝากไว้ที่สุสานแห่งนี้นะครับเพื่อวันหนึ่ง เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพใหม่เป็นกายอมตะเป็นกายที่มีเรียกว่าถาวรนิรันดร์นั่นเองดังนั้น ในข้อที่หกถึงสิบนะครับก็เป็นข้อที่ต่อๆมาที่ทำให้เราได้เห็นว่าดังนั้นเองเมื่อเรารู้อย่างนี้อยู่แล้วก็ขอให้เราเองดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตามองเห็นเพราะว่าเรารู้เลยว่าร่างกายของเราเนี่ยตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นะก็ดูเหมือนห่างไกลจากองค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมแต่ว่าความตายหรือการที่เราจากโลกนี้ไปจะทำให้เราได้อยู่ใกล้กับพระองค์นั่นเองข้อที่เก้าจึงบอกว่าดังนั้นเราตั้งเป้านะอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าดังนั้นเราจึงตั้งเป้าของเราว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในกายนี้นะก็ดีหรือ จะจากโลกไปก็ดี เราก็ยัง มีเป้าที่สำคัญก็คือว่าอะไรครับดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นผมกำลังนำมาสู่หัวข้อที่ผมกำลังได้บอกกับทุกท่านว่าเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินชีวิตของผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ก็คือการที่เราเองจะถวายเกียรติแด่พระองค์ นะไม่ใช่ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เงินและทองที่เราต้องการเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เกียรติและศักดิ์ศรีที่เราจะได้รับ นะด้วยตัวของเราเองแต่การกระทำทุกอย่างด้วยสิ่งที่เรามีด้วยสิ่งที่เราเป็น กำลังสื่อถึงความรักกำลังสื่อถึงความยิ่งใหญ่ เพื่อนำไปสู่การถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อให้พระเจ้าได้พอพระทัยในชีวิตของเรา ดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่กายในกายนี้ก็ดีนะพระเจ้าจะให้เราอยู่ต่อไปให้พ้นจากโควิดไปอีกห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปี ก็จงตั้งเป้าในชีวิตของเราว่าเราจะดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะและหลังจากที่เราหมดลมหายใจในโลกนี้ นะนั่นคือชีวิตแห่งการที่เราเองจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ใกล้ชิดกับพระองค์ นะที่บนแผ่นดินสวรรค์เป็นนิรันดร์และพระคัมภีร์ในข้อที่สิบบอกว่าการกระทำของเราทุกอย่างในโลกนี้เมื่อจะดีหรือชั่วเราจะปรากฏต่อหน้าบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์ ดังนั้น จงใช้ชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระองค์ ด้วยการกระทำ ด้วยความคิดที่นำไปสู่การยกย่องการให้เกียรติพระเจ้าและผมเชื่อว่านี่ก็จะเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราด้วยเช่นกันไม่ว่าเราจะทำ หน้าที่อะไรประกอบอาชีพอะไรนะครับในโรงงานในโรงเรียนหรือ ในบริษัทเอกชนใดก็ตามเราจงตั้งเป้าของเรานอกจาก การดำเนินชีวิตของเราแล้วนอกจากการหาเลี้ยงชีพครอบครัวแล้วเป้าที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้เชื่อก็คือว่า ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับในทุกสิ่งนะในร่างกายของเรา เพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าต่อไปเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้า ได้หนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจกับเราทั้งหลาย ที่เราเองจะรู้และตระหนักว่า ผู้เชื่อในพระองค์ไม่ได้ดำเนินชีวิตจากสิ่งที่ตามองเห็น แต่เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเพราะเรารู้ว่า วันหนึ่ง ร่างกายของเราที่เป็นเรือนดินก็จะเสื่อมสลายและพังทลายไปแต่พระเจ้าจะทรงโปรดประทานกายใหม่ วิญญาณที่เป็นอมตะอยู่กับพระองค์สืบไปเป็นนิจบนแผ่นดินสวรรค์ดังนั้นให้ชีวิตของเราตระหนักเสมอว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม จงทำถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อเราจะใช้ชีวิตของเราประกาศความดีสำแดงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกวันเวลาของเราได้ ขอการอวยพรของพระองค์เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคน ที่จะมีจิตใจเพิ่มพูนขึ้นในความรักของพระองค์เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ต่อไป เราอธิษฐานเช่นนี้ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันด้วย วันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ